สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะกินเที่ยวออนทัวร์ก็มาพักที่แพมัลดีฟเอราวัณครับอยู่ที่ กาญจนบุรีนะครับก็เป็นแพบ้านพักที่อยู่ในแม่น้ำแควใหญ่นะครับ ครับผมก็เป็นบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศครับมัลดีฟเอราวัณครับติด คือมัลดีฟเอราวัณเนี่ยจะติดอยู่จะติดกันกับ วิวเวอร์นะฮะ วิวเวอร์เอราวัณนะครับ ก็ใครที่มาอาจจะหลงทางได้นะครับไม่ไม่หลงหรอกมันเป็นทางเข้าที่ติดกันเลยนะแต่มัลดีฟเอราวัณเนี่ยเขาจะ เลี้ยวมาทางซ้ายนะฮะทางซ้ายมือของเรานะฮะ เราไปชมบรรยากาศครับโอ้เก่งมากเลยอ่ะ สุดยอดเลย <laughs> นี่ส่งกาแฟเหรอฮะ <laughs> โอ้เก่งมากเลยอ่ะ
ช่วยคนช่วย
โอ้โหสุดยอดเลยครับ เก่งมากครับน้องน้องหมานะฮะ มาส่งกาแฟให้กับลูกค้าที่มันดิฟนะฮะ มีพนักงานอยู่ข้างหน้านะครับรอต้อนรับนะครับพนักงาน ที่ต้อนรับนี้ พูดเพราะมากนะครับแล้วก็ต้อนรับดีมากครับแนะนำดีมากนะครับ ง่ายๆครับตอนนี้ นักท่องเที่ยวครับที่มาเข้าพักก็เริ่มทยอยมานะครับ ก็เช็คอินบ่ายโมงนะครับ บริการน้ำแข็งนะ ตลอดนะ เขามาเริ่มแรกเขาจะเอาน้ำแข็งไปให้ให้เราที่หน้าห้องนะฮะ ค่าน้ำแข็งหมดก็มารับตรงจุดนี้เลยมาตักเองเลยนะครับตรงนี้นะครับตลอดครับตลอดที่เราเข้าพักนะครับ ครับผมไปดูชมบรรยากาศนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหลังใหญ่นะ ตรงนี้นะฮะ นี่เป็นบ้านหลังใหญ่คณะใหญ่นะ เป็นเหมือนกับ น่าจะพักได้ประมาณสิบกว่าคนนะ ไปไปดูบรรยากาศ ตรงนี้ก็เห็นนักท่องเที่ยวที่มา พักห้องพักก็ตกปลาได้อยู่นะครับ สอบถามจากเจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามีคนมาตกปลาก็ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองตกดูฮะ เป็นบ้านพักแพบ้านพักเป็นแพที่ติดแอร์นะครับ นี่ฮะสุดแล้วนะ นี่มีคน นี่ครับเรือนะ กิจกรรมทางน้ำนะสามารถพายเล่นได้เลยครับช่วงนี้แดดแดดแรงครับ ต้องรอเย็นนะไปนะ ค่อยจะ เล่นนะ ตอนนี้ให้ดูบรรยากาศกันครับ ไปดูห้องพักกันครับบรรยากาศเป็นไง นี่เป็นบ้านคู่นะฮะ บ้านคู่ อันนี้ห้องอีกห้องหนึ่งฮะ นี่บรรยากาศหน้าห้องผมนะครับ ไปเข้าไปดูในห้องครับ โอเคครับนี่ครับ ได้อะไรบ้างนะฮะ ก็มีทีวีตู้เย็นนะฮะ กาแฟนะ ครับบรรยากาศในห้องก็ประมาณนี้นะครับ ที่นอนนอนได้สองคนนะครับ หัวละหกร้อยนะครับ มีหมูกระทะตอนเย็นให้นะครับหัวละหกร้อยแล้วก็ตอนเช้ามีอาหาร สามอย่างครับ มีแอร์นะครับมีแอร์เย็นฉ่ำแล้วไปดูในห้องน้ำครับ ห้องน้ำก็สะอาดนะครับ ชักโครกนะ อันนี้เป็นลาย ห้องอาบน้ำนะฮะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ ก็ประมาณนี้ครับ บ้านพักเป็นแพที่อยู่ในน้ำนะ นี่ครับ บรรยากาศดีมากครับ ตรงนี้คือแม่น้ำแควใหญ่ครับ สวยงามครับ มัลดีฟเอราวัณนะครับ ครับผมกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งคือกิจกรรมตกปลาครับนี่จะตกปลานะอย่ามาเลยครับ ไปแล้ว โอเคครับ รอรอ มาดูกันว่าจะได้หรือไม่ครับโอเคครับ
ทำไงอ่ะ
โอเคครับได้แล้วหนึ่งตัวครับ
แกะได้ไหมอ่ะ อ๋อ
นี่ครับ
เกี่ยวสองอันเลยเหรอ
ตัวหนึ่งครับ กิจกรรมตกปลานะฮะ เย้ประสบความสำเร็จครับ นี่ฮะ
อุ้ยลงมาตำมือ
พุทโธธัมโมสังโฆ
แกะได้ไหมอ่ะ เอาน้ำใส่ด้วยไหม เราต้องเอาน้ำใส่ไหม
โอเคครับนี่ฮะในตัวหนึ่งฮะ น้ำแข็งมาใส่
เราต้องเอาน้ำใส่ไหม
น้ำแข็งมาใส่
ฮะ
นอกเลย เอาน้ำมาใส่เลยก็ได้
เอาไง
ครับผมอันนี้ก็อาหารเย็นนะฮะ ของมัลดีฟเอราวัณครับ ได้หมูกระทะมาหนึ่งชุดครับ ก็หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ได้มาประมาณ ห้าโมงครึ่งเนาะแฟน
ห้าโมงมาตั้งแต่ห้าโมง
ประมาณแต่ห้าโมงนะครับเขามาให้นะครับ นี่ฮะคนละหกร้อยนะได้หมูกระทะช่วงเย็นแล้วก็อาหารเช้าสามมื้อนะเออไม่ใช่อาหารเช้าสามอย่างนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้ครับผมขออนุญาตกินหมูกระทะก่อนนะครับ มา
เอาอะไรอ่ะ
หมูกระทะกัน
จะเป็นงง ลองก่อนดูซิว่าปลาเป็นยังไง
บับเขาให้ นี่บรรยากาศครับสบายๆนะที่มัลดีฟเอราวัณครับ
เขาบอกเขาปิดกี่ทุ่มนะสั่งอะไรก็ได้นะ
อืมเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ถ้าเราไม่อิ่ม แต่ว่าเราคงอิ่ม
ชิมน้ำจิ้มเขาเป็นไง เอา
ไม่ไปค่ะ
ไปล่ะ
ไม่ไป
พายเรือเล่นครับ ครับเรา นี้บรรยากาศตอนเช้าๆครับผมมาพายเรือเล่นนะครับนี่ฮะ นั่งน้อง บรรยากาศดีครับวันนี้ ข้างหน้านะครับมีมีหมอกนิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมก็พายอ่าปั่นเรือมานะปั่นเรือมานะ อ่าดูบรรยากาศครับเนี่ย นี่ฮะ ใส่เสื้อชูชีพด้วยนะครับ ปั่นเรือมานะ ทางนู้นฮะ มันเป็นบ้านอ่าเป็นแพ ห้องพักนะครับทางนู้นนะ ผมนั่งเรือมานะชมวิวบรรยากาศ แม่น้ำแควใหญ่นะ ไงครับบรรยากาศดีไหมครับนี่อย่างนี้เลยเช้าๆนะฮะ มันดิฟเอราวัณนะครับเนี่ย ครับผมผมก็นั่งเรือมาด้านเหนือสุดนะครับ บรรยากาศดีมากครับด้านบนนะฮะผมปั่นมา ผมนั่งเรือมาไกลมากนะครับ นี่ผมจะพาดูบรรยากาศสองฝั่งนะครับ รีสอร์ทก็จะมีรีสอร์ทอยู่สองรีสอร์ทนะครับที่ติดกันครับมีวิวเวอร์นะครับแล้วก็มันดิฟใจจริงปลาไม่กินเหยื่อ
เดี๋ยวตรงไหนมันมีด้วยน่ะ
เป็นไงครับการตกปลา ยกนี้ยกนี้ โอ้ตัวใหญ่อยู่นะ
เมื่อวานมันเล็กกว่าเมื่อวานเมื่อวาน
เท่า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 
ไม่เข้าหรอก เดี๋ยวเลย
เหรอ
เออนี่เล็กกว่าเมื่อวาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจะให้ดูผลงานนะครับวันนี้ตกปลาได้สองตัวแล้วปล่อยเป็นหนึ่งตัวนะ เอาเอายกนี้ ยกขึ้นเลย ว้าว ตัวใหญ่ มัน ตอดใช่ไหมตึ๊ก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 ใช่ไหม
แล้วมันดึงลงไปเลย
ดึงลงไปเลยเหรอ อ่ะ
มันเก้าอี้กันเลยรีบคว้า
ยกขึ้นเลยยกขึ้นเลยยกขึ้นหน่อย อ๋อนี่ฮะ นี่ฝีมือผมนะครับนี่นั่งเฝ้าดูอาหารเช้าครับมีอะไรบ้างครับ คุณแอนครับ
ค่ะ ไข่เจียวค่ะ
ครับผมคุณไปแนะนำเลย
ต้มต้มจืดตำลึง
ไปนั่งลงไปนั่งไปนั่งลงครับ โอเคไม่เป็นไรครับเพราะไม่กล้าเข้ากล้องนะฮะ มีไข่เจียวนะ
เป็นฝี
แกงต้มจืด
จืดต้มจืดตำลึง
ตำลึงเต้าหู้นะอันนี้ไอ้แกงส้ม
แกงส้ม ปลา
ปลาคังเนาะปลาคังหรือปลาหมึก
ไม่รู้ปลาอะไร แล้วก็
ฝรั่ง
ฝรั่ง
อ่านะไม่ใช่คนไทยนะฝรั่ง
ฝรั่งฝรั่งให้เลย
โอเคครับอาหารเช้าก็ประมาณนี้นะฮะ รสชาติก็
ได้ชิมเลย
อร่อยเลยเนาะ
ได้ได้รสชาติได้
ได้ได้อร่อยเลยนะ โอเคครับขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ มีหมอกเล็กน้อยนะฮะทางนู้นนะ ก็คลิปนี้คงมีแค่นี้ครับฝากกดไลค์กด subscribe และกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ